กาญจนบุรี เจ้าของรถหลายสิบคันเศร้า เจอค่าบริการล้างยางมะตอย ที่ทางผู้รับเหมาลาดแล้วไม่ติดป้ายบอก ร้องให้ผู้รับเหมามาดูแลค่าซ่อมรถ บางคันค่าบริการเกือบหนึ่งหมื่น มีการโพสต์ลงโลกโซเชียล ผู้รับเหมาแจ้นติดป้ายหลังเจอโพสต์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจดังอย่างหมอและแพนด้า ได้โพสต์ภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่มีสภาพยางมะตอยติดกระจายทั่วบริเวณรถ พร้อมระบุว่า แฟนเพจร้องเรียนว่า ถนนหนองเสือจังหวัดกาญจนบุรี ผู้รับเหมาลาดยางมะตอย ไม่มีป้ายเตือน หรือที่กั้นใดๆ รถที่ผ่านไปแถวนั้นถูกยางมะตอยกระเด็นใส่เดือดร้อนกันมากครับ แต่ละคันจะล้างยังไงล่ะนี่ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณดังกล่าว เป็นถนนแสงชูโตสายนอก ทางหลวงหมายเลข สามสองสาม ช่วงกมที่ สามสิบเจ็ด บวก สี่ศูนย์ศูนย์ ขีด สามแปด ขาออกจากกาญจนบุรีไปกรุงเทพ เป็นถนนสองฝั่ง ฝั่งละสองเลน บางช่วงจะมีสะพาน พบว่ามีป้ายเตือนตั้งอยู่ต้นโครงการ มีกรวย มีล้อรถถ่วงตั้งเป็นแนว แบ่งเส้นถนน บนถนน เมื่อช่วงสายยังอยู่ในสภาพที่เปียกเลอะ น้ำขัง มีร่องรอยรถทั้งวิ่ง อยู่สองเลน มียางมะตอยกระเด็นเต็มตามรั้วกั้นเกาะกลาง ที่ไหลทาง พบน้ำยางมะตอยไหลลงไป ถนนช่วงนี้อยู่พื้นที่ตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี พื้นถนนบริเวณนี้ได้ถูกปรับสภาพให้เป็นพื้นผิวที่ขรุขระ เพื่อเตรียมการลาดยางมะตอย ระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตร มีการกั้นกรวยสีส้มเพื่อปิดเส้นทางที่ฝั่งขวา และมีป้ายสีส้ม แจ้งเตือนระบุข้อความว่าจุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้าง และมีป้ายบอกว่าเครื่องจักรกำลังทำงาน พร้อมมีสัญลักษณ์ลูกศร ชี้ให้รถที่วิ่งมา ให้ใช้ถนนด้านฝั่งซ้ายเป็นไฟ แอล อี ดี เพื่อให้ผู้คนที่ใช้รถใช้ถนนมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ขณะเดียวกันพบว่าพื้นถนนฝั่งซ้ายที่เปิดให้ใช้มีร่องรอยของยางมะตอยกระจายไปทั่ว ที่พื้นถนนประกอบกับเมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาทำให้รถที่วิ่งผ่านถนนเส้นนี้เหยียบพื้นถนนที่มีน้ำขังตามรอยแตกของถนนยางมะตอย ได้กระจายกระเด็นไปติดราวกั้นถนนและติดรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วนับร้อยคัน ภายหลังกลุ่มผู้เสียหายจากการใช้ถนนเส้นนี้ บ้านหนองเสือ จำนวนหลายราย ได้โพสต์ภาพรถของตัวเองที่มีสภาพถูกยางมะตอยติด ด้านข้างประตูรถยนต์ ติดในซุ้มล้อ ทั่วบริเวณตัวรถ โดยมีผู้ที่ขับผ่านถนนเส้น เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก โดยเนื้อหาส่วนมากจะบอกว่า แจ้งหน่วยงานไหนได้บ้าง ก่อนจะลาดยางมะตอย ก็ลอกผิวไว้ไม่มีป้ายบอก ตีสี่ ขับรถเข้ากทม รถผมเนี่ยบินเป็นดอนมินิกเลย ดีนะ แม็กไม่ดุ้ง ยางไม่แตก ทำงานก็ช่วยมาก ป้ายบอกก็ไม่มี บางทีมีก็เหมือนกลัวคนเห็นน่ะ เปิดป้ายแบบใกล้ จะถึงตรงจุดที่ทำ เคยขับผ่านทางนั้นรถเกือบล้ม ลอกหน้าถนนออก ก็ไม่มีป้ายบอก ขับมาทางเรียบๆอยู่ดีๆ เจอถนนขรุขระ แบบไม่ทันตั้งตัว รถเกือบล้ม ต่อมาผู้ได้มีผู้ที่มีความรู้ ได้บอกแนวทางสำหรับรถ ใครที่ถูกยางมะตอยติด ให้รีบใช้น้ำมันก๊าซไปถูบริเวณจุดที่โดนยางมะตอย จะสามารถเช็คออกได้ ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปที่แขวงทางหลวงกาญจนบุรี เพื่อสอบถามกรณีที่เกิดขึ้นจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร เบื้องต้น เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนจากประชาชน กรณีนี้แล้ว ได้รายงานให้กับผู้บริหารทราบแล้ว ทางด้าน นายแสงทองพาแก้ว ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาญจนบุรี ได้ให้ข้อมูลว่า เมื่อได้รับรายงานเข้ามาก็ดำเนินการประสานกับผู้รับเหมา ให้ดำเนินการแก้ไขทันที สำหรับกรณีที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่ได้เตรียมวางแผนไว้ เนื่องจากเมื่อวานนี้ถึงกลางคืนฝนได้ตกหนักทำให้น้ำยางที่ปูไว้หนึ่งช่องจราจรไหลไปอีกช่องจราจรหนึ่งที่เปิดให้รถสัญจรได้ น้ำมีทั้งสองฝั่ง ในวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะให้ผู้รับเหมาดำเนินการแก้ไขทำให้สามารถใช้การจราจรได้ปกติ เบื้องต้นผู้รับเหมายอมรับเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ สำหรับผู้สัญจรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ สามารถติดต่อเข้ามาเจรจาให้ดูแลความเสียหายต่อไป ล่าสุด ผู้สื่อข่าวได้ภาพวงจรปิดหน้ารถของผู้เสียหายจากยางมะตอย มอบให้ดูแล้ว พบว่าบริเวณจุดที่ผู้รับเหมาทำการลาดยางมะตอยนั้น ไม่มีป้ายหรือสิ่งบอกให้ใช้รถใช้ถนนทราบว่าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางใดๆ รถทุกคันแล่นปกติได้ทั้งช่องทาง จึงไม่ทราบว่ามีการลาดยางมะตอยบนผิวการจราจร ประกอบกับในช่วงดังกล่าวเกิดฝนตกมาต่อเนื่อง และหลังจากได้ไปถึงบ้านจึงทราบว่ารถถูกยางมะตอย ผู้เสียหายเหล่านี้ได้นำรถเข้าไปยังร้านอัดฉีด ได้พบว่าโดนยางมะตอยมาจากจุดเดียวกันกว่าสิบคัน แล้วยังไม่ทราบว่าอีกจำนวนเท่าใดที่ไปใช้บริการที่อื่นๆอีก ขอฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ให้ด้วย เนื่องจากรถบางคันเสียค่าเสียใช้จ่ายสูงเกือบ หนึ่งหมื่น บาท ที่ต้องใช้น้ำยาล้าง ดีล้างเอายางมะตอยออก บางคันไปล้างราคาถูก เกิดความเสียหายกับสีรถ ทำให้เกิดปัญหามากกับผู้ที่รับเหมา ไม่รอบคอบรายนี้ ย้ำฝากไปยังหน่วยงานกรมทางหลวง เข้ามาดูแลกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครั้งนี้ด้วย ทีมข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี รายงาน